ไม่ได้ถือไม้คู่มา
<laughs> โอ้มีการยืมไม้ครูด้วยนะครับ
โอ้นั่น
มียืมไม้ครูด้วยนะครับเนี่ยโอ้มาจากไหนเนาะที่คือได้มีไม้คู่ครับนี่
ฮะ
เป็นอาจารย์บอกครับ
บัวครับบัวของอาจารย์มาอีกแค่นึง
คือมีไม้คู่มา โอ้
เดี๋ยว ถ่ายแล้วก่อน
ดูไม้ครูมาจากหนองบัวลำพู
มีเลขแล้วไม้
นี่บอกครับปูฤาษี
จ้า
แน่ บอกว่ายืมของผู้อื่น
นี่
ซื้อปูฤาษีอย่างครับ
ปูยัง
ดูไม้ครูอาจารย์ เจ้าของไม้ครู
เจ้าของไม้ครูนะครับ
นะครับเจ้าของไม้ครูสวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้ลูกศิษย์ มาเจออาจารย์น๊อตตี้ที่ร้านกาแฟใหม่นะครับนี่ครับ อาจารย์ไม่ได้เข้าไปในตำหนักนะครับอาจารย์มาอยู่ที่ร้านกาแฟใหม่
ฝากวิดีโอนะครับพี่กอ
ไทยบอกครับ
แม่น
ไม่ได้ใส่ดีด้วยครับ
ตีสี่บุตรแม่ไก่
แจ้งได้หรอ
เดี๋ยว อันแน่นอนบอกครับ
แม่นครับอยากได้แนวนอนจังได้กด นั่นยาวหลดเด้อ
ครับ
เห็นเหมือนบ่ล่ะเห็นอยู่เนาะ
เห็นเบิดอยู่ครับ
ครับมาครับมา เดี๋ยวละกลุ่มนะ
พี่น้องมาถ่ายภาพกันตรงนี้
ว่ายังใครเจ้าคือบ่อยู่กลุ่มเขาเจ้าคือเป็นกลุ่ม
รูปเดียวกัน
รูปเดียว
รูปเดียวกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์น็อตตี้มา
สวัสดีนะครับตลอดเสียงข่าวข่าวมา วันนี้นะครับมาเจออาจารย์น็อตตี้
แดงไทย
ที่ร้านกาแฟ
อยู่ในร้านกาแฟใหม่ ยังไม่ได้เปิดนะครับร้านกาแฟเนี่ยยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการ เปิดแต่ด้านในนู่น
ด้านในจะเปิดเป็นทางการตอนนี้กำลังเริ่มจะเปิดแล้วล่ะยังแต่ยังไม่เสร็จ
อันนี้กำลังปรับปรุง
พี่น้องก็
เย็นสบายดีด้วยครับติดแอร์เย็นฉ่ำเลย
กำลังจะไปธุระก็เลยมาขอถ่ายภาพ
ก็ได้ถือมากครับ ครับ เดี๋ยวน้ำยูทูบเบอร์น่าจะมีอยู่ครับ ช่องไหนพี่ไอโฟนเหรอ
นี่ครับพี่น้องมาจากหลายที่จากร้อยเอ็ดจากศรีบุญเรือง
คนหลายแบบนี้
อะไร
ก็อยากเจอเนาะ
ครับ เป็นไงได้เจอแล้ว ครั้งแรกนั่นบอกครับเนี่ย
ก็มาแต่แรกเนาะตัว
อืม
คือในโทรทัศน์
ครับ
ดูในยูทูบ
ถอยมาทางนี้เลย โอ้มีฝรั่งด้วย
มีฝรั่งนะครับจากพัทยา
เอามุมกว้างเนาะ
มาจากพัทยา
เอาวิดีโอด้วยสิพี่
เออ
เดี๋ยว
อาจารย์ยืนทางนู้นดีกว่าเนาะ
ใช่จะได้
ครับ อย่าฟ้าบังกล้องอาจารย์ อาจารย์ครับอาจารย์เปลี่ยนมุมไปทางคุณได้ป่ะครับขยับไปทางคุณครับ
มันยอดแสงบ่
ยอดแสง
เยอะขนาดนี้
อ่า
นี่แหละครับชัดเจนเลยครับ
เอาลูกลายนอนแล้วก็โยนแยกใส่นะ
ไปกับเราเลย
ตามถ่ายภาพแล้วมาถึงตรงนี้เลยนะครับ
ถ้าผมมียิ้มก่อน
ครั้งแรกนะครับที่มา ร้านกาแฟนะครับ เพราะว่าอาจารย์ติดธุระแต่ว่ายังไงก็
FC ยังเหนียวแน่นครับท่านผู้ชม ฉากด้านหลังก็สวยด้วย
มันจะปิดเอง
ขนาดร้านกาแฟยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมเห็นด้านหลัง
มั่นนะ
โอ้แต่ครั้งนั้นมันจะหยุดเหรอ
อ๋อมันอัตโนมัติ
ได้แล้วจะได้หันหน้าใส่กล้องอยู่
ขอบคุณครับ
วันนี้วันพิเศษ
น่าจะยังผู้ใดที่ทายเจ้า
อาจารย์ จะไปธุระอาจารย์
ทีมหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพู
อันนี้มาจากหนองบัวลำพูนะครับ ทำขนมจีน
ไม่หรือไม่คู่มา
อยู่ไม่คู
ได้อยู่
มีแต่คู่กับมี
โอ้มีการยืมไม้ครูด้วยนะครับไปซองเบอร์หลุดก็เลย
มีไม้ครูด้วย
มีไม้ครูด้วยดู มียืมไม้ครูด้วยนะครับโอ้มาจากไหนเนาะที่มีไม้ครู
คนไม่ได้เตรียมกล้องแล้วคนประมาณสิบหลายเนาะ
คือกันอยู่ครับ ตัวนั่งไหนล่ะ
ดูไม้ครูกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเนาะ
ข้อผิดครับดูไม้ครู
ไม้ครู
ไม้ครู
มาจาก
สำรอง
ไม้ครูสำรอง
คือได้มีไม้คู่ครับนี่เป็นอาจารย์บอกครับ
บัวครับบัว
คือมีไม้
อาจารย์มาอีกแค่นึง
โอ้ขออาจารย์มาจากแค่นึง
อาจารย์มา
โอ้
ครับผมอยู่เงี้ยนั่นละ
สายนี้อยู่เนาะโอเค
ดูไม้ครูครับ
สายสีบุญเรือง
เข้าไป
ไม้ครู
ไม้ครูวันนี้
ไอ้มาแม่มาแม่ต้นสีเหลืองบ่
เหมือนกันบ่
เอามาเด้อนับตังค์หน่อยนะ
กล้องไหนของเขา
สีบุญเรือง
มีค่ะ ไม่เหมือน
กล้องเราอยู่ไหน
ไม่ก็ไม่ใส่
กล้อง
นี่บอกกล้องสีบนเรื่อง
จ้า
โอ้คนยับไปยับมาก
ขอบคุณค่ะอาจารย์เอาซื้อไปเพราะเสียแต่แม่
เซ็นเซอร์
เดี๋ยว ถ่ายแล้วก็
ดูไม้ครู
ไม้ครูใหม่นะครับวันนี้
ดูไม้ครู ไม้ครูไม้ครู
ไม้ครูมาจากต่างถิ่น
<laughs> มาจากหนองบัวลำพู
ขอบคุณค่ะมีเลขเราอยู่มือ
ได้ไม้ครูมานำเจ้าของมาให้อาจารย์เคาะให้เนี่ย
จ้ามาน้ำสีบุญเลี้ยงนั่นแหละจ้าไม้ครูของปู่ฤาษีเพิ่น
โอ้มาในทีมไม้ครู ของปู่ฤาษี
จ้าไม้ปู่ฤาษี
นี่บอกครับปู่ฤาษี
จ้านี่ล่ะ
เนี่ยมาว่ายืมของผู้อื่น
นี่ล่ะปู่ฤาษีมีไม้ครูวันนี้
นี่ปู่ฤาษี
นี่ปู่ฤาษี
อันข่อยเว้าดอกค่ะข่อยอยากเว้าเพื่อนข่อยสิได้มาแหม่ปู่
ผมอุตส่าห์ไปถามเพิ่นยังบอกป่ะ
ผมไม่
ถามแล้วก็บ่เว้า
ผมมองดูผมก็รู้อยู่
ข่อยเว้าแล้วก็ด่าข่อยนี่ล่ะ
เขาเอิ้นว่าปู่ฤาษีหยัง
จ้า
ผมมองดูผมก็รู้อยู่ว่า
ซื้
ไม่ธรรมดา
อปู่ฤาษีหยังครับ
พูดน่ะ
ปู่อย่างน้อยเนี่ยครับฤาษีอย่างน้อย
ดูไม้ครูอาจารย์
แตกคนละมาอย่าง
เอาไม้ตัวเองนะครับ
เจ้าของไม้ครู
เจ้าของไม้ครูนะครับ
นะครับ
บุญบารมีกับสิมาอยู่เด้วันที่
เจ้าของไม้ครู
ถ่ายทอดวิชา
เนี่ยยืมไม้กู้เพิ่นพร้อมพี่น้อง
บุญบารมีค่ะกับเจ้าของไม้ครูค่ะอาจารย์
ครับ
แกงก็เก่าแล้ว
เอา เฮาท่านได้เฮ็ดขนมเส้นมาเลี้ยงเพิ่นเนาะโอ้ยเฮาได้บุญมื้อนี้
โชคดีครับโชคดีโชคดี
คือได้เอาเน่ามาไหว้ปู่ครับถึงเลขกันอยู่เนาะ
อันเพิ่นซื้อไปเพิ่นว่าปู่ว่าอยากกินขนมเส้น
อยากกินตีอ๋อ
โอ
ผลไม้เพิ่นได้หลายแล้วเพิ่นอยากได้กินขนม
้
เพื่อนบอกว่า
เส้นเพิ่นเลยบอกเฮ็ดมาค่ะ
ครับครับ
อยากกิน
ปูไปบอกบอกครับว่าอยาก
เดี๋ยวผม
จ้า
กินขนมโอ้ผมได้กินแสดงว่าผมก็ต้องโชคดีเนาะโอ้ครับ
เนี่ยเพิ่นถือ 79งวดล่าสุดนี่ล่ะเพิ่นไปบอก 79ล่างเลยดิ
ขนมจีนเพื่อนก็เลยบอกว่าผลไม้เยอะแล้ว
ผลไม้เยอะ
โอ
วันนี้
แล้วก็อยาก
เยอะแล้วอ้ยากกินขนมเส้น
อยากกินขนมเส้น
กินขนม จ้าบ่ไปเลยเฮ็ดมาเลี้ยงพี่น้องนำ
ครับ
อยากกินข้าวปุ้น
ไม่ได้ว่าก็ตั้งเห็นไหมบอกว่า
โอ้คนละกลุ่มบ่เนี่ย
วันนี้ขอให้ ได้เจอเพื่อน
ขอให้ได้เจอเพื่อนเขาก็ได้กิน
โอ้บอกว่าขอให้ได้เจออาจารย์น็อตตี้
ขอได้เจอเพราะว่า
อธิษฐานมาดิ
ขอตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วขอให้ได้มีโอกาสได้เจอ
ครับ ตอนนั่งรออยู่ในใจตุ้มๆต่อมๆอยู่ใช่ไหม
ประกาศ
ตอนประกาศว่า
นี่
จริงๆแล้ว
เนี่ย
ตั้งจิต ตั้ง
ผมจะเอาขยะไปทิ้งบอกว่าตามผมมานะตามผมไปที่ถังขยะ
ก็ตามค่ะเพราะว่าบอกว่าจะไปเจอเนาะ
คือใจเขาแบบว่ามาอยู่กับอาจารย์แล้วเนาะคือว่า
เอาไปไกล
ก็คือขอกับปู่ว่า
เราอยากเจอ
ได้กลับมาเนาะ
ถ้าไปก็ขอให้ได้เจออาจารย์
นี่เด็กมีคนทำอยู่
ครับ
ไปครั้งแรก
แม่แล้ว
นี่ครับ
มาครั้งแรก
ขี่รถกลับครับ
รอบมีอยู่
ก็ขอให้
อันซุ้มหวด
ครับรถ
ได้เจอ
แม่ใจห้อนนะก็เลยยางมากวนแม่อาจารย์
ครับพี่น้องมาทำอยู่
จ้า
นี่ดีครับมีรถอยู่
ครับ
โชคดีก็จะได้
หมดแล้วนะครับนี่ครับโชคดีเด้อครับเด้อครับขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆเรามาพอกันอีก ครับ
สมกับความตั้งใจแล้ว
นะครับ
ครับอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวไม่ลาวเด้อ ไว้เรายังไม่ได้คิดเลย
<laughs>
ครับขอบคุณนะครับ
วันนี้นอยลาวด้วยอาจารย์ยังไม่ได้มีเวลาคิดนะครับ
เหมือนกันไหมล่ะต้องสองรอบไหมล่ะรถ
ครับ
โอ้นี่ไงรถรับส่งเรา
ใช่ครับ
อ่ะขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ก็ พี่น้องก็ได้
นี่อาจารย์โทรศัพท์อาจารย์ครับ
ครับเดี๋ยว อันนี้กี่ของละอ้าวเมื่อกี้เป็นบรรยากาศ FC นะครับเนาะทุกคนเป็นมาบุกร้านกาแฟครับ8 นาทีพอดี
ออกบ่ครับอาจารย์จับโทรศัพท์มาเลย ถอดมาเลยครับ
โอ้คนรอหลายเป็นนี่ป่ะ
หลายอยู่ครับ
แม่ขโมย
กลับไปแล้วก็มีครับ
แม่มานิดากับกุ้มใหญ่แล้วเราถามอยู่กันผมก่อยคุณแล้วก็จีน้ำไปคุณ
ครับ
นั่นแหละครับ
แล้วผมจะไปธุระกันเขาไปคุณ
วันนี้เพิ่นโทรบอก
ครับ
ผมจิบ่แล้วเป็น
ผมว่า
ครับ
ผมแม่คงจะได้กลับเลยแหละ
เดี๋ยว
พาเราไปกราบหลวงพ่อ
อาจารย์จะเจออาจารย์อยู่นี่ก่อนนะ
โอ้ไปกราบหลวงพ่อมาบ่ครับ
มาครับ ครับผม
ครับ
เราได้หลายบ่
แม่ไม่ได้ด่าบ่ครับ
ครับเดี๋ยวเห็นลาวเห็นน้อยให้อาชีพลาวก่อนเฮาไม่นี่ล่ะ
อืมมีลามีหน่อยด้วย
เดี๋ยว